Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมไปอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะฮะ โดย EP นี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย vivo นะฮะ นั่นก็คือ vivo V30e นะฮะ ซึ่งมือถือรุ่นดังกล่าวนะฮะได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศอินเดีย แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือรุ่นนี้นะฮะ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ช่อง O Hi O Channel ด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป vivo ในประเทศอินเดียนะครับผมได้เปิดตัวสมาชิกล่าสุดของ V30 Series นะครับผมอย่าง vivo V30e ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ตประมวลผลของ Qualcomm Snapdragon 6 Gen1 ทำงานร่วมกับแรม 8 GB นะครับผมและรอมสูงสุดอยู่ที่ 256 GB นะฮะและยังมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED แบบโค้งนะครับผมมาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz และกล้องหน้าความละเอียด 50 เมกะพิกเซลพร้อม auto focus นะฮะ ส่วนสเปคอื่นๆที่น่าสนใจของ vivo V30e ก็มีดังนี้นะฮะ มาดูกันที่ขนาดและก็น้ำหนักของตัวเครื่องสำหรับความหนาของตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ 7.7 มิลลิเมตรสำหรับน้ำหนักของตัวเครื่องนะผมมี 2 น้ำหนักด้วยกันนะครับ ขึ้นอยู่กับสีของตัวเครื่องโดยน้ำหนักแรกนะผมจะอยู่ที่ 179 กรัม ส่วนอีกน้ำหนักหนึ่งนะครับผมจะอยู่ที่ 188 กรัม วัสดุของตัวเครื่องฮะด้านหน้าเป็นกระจกนะครับ ส่วนขอบแล้วก็ฝาหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นพลาสติก ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Dual SIM นะครับผมแล้วก็รองรับเครือข่าย 5G นอกจากนี้นะฮะตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP64 ด้วย นอกจากจะมีมาตรฐาน IP64 แล้วนะครับ ยังมีอัลกอริทึมนะผมที่เรียกว่า Wet Hand Touch นะฮะที่อัปเกรดขึ้นมานะฮะช่วยผู้ใช้งานมือถือนะผมสามารถใช้งานหน้าจอได้ไม่ขณะมือเปียกซึ่งเป็นการเสริมการใช้งานหน้าจอให้ดียิ่งขึ้นนะฮะมาดูต่อกันที่หน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอของ vivo V30e นะฮะจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.78 นิ้ว เป็นหน้าจอ AMOLED นะฮะ สีสันของหน้าจอนะครับผมให้มามากถึง 1,000 ล้านสี มาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz ความสว่างสูงสุดของหน้าจอนะผมจะอยู่ที่ 1,300 นิตรองรับช่วงขอบเขต DCI-P3 100% นะฮะ อัตราส่วนหน้าจอตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ 93.3% ความละเอียดระดับ Full HD Plus ความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ 388 ppi นะฮะ ป้องกันแสงสีฟ้านะผมตามมาตรฐาน SGS นะฮะสำหรับกระจกหน้าจอนะครับผมเป็นกระจกหน้าจอของ Scott Sensation นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับโครงสร้างการรับรองแรงกระแทกนะฮะที่ครอบคลุมความปลอดภัยจากภายในสู่ภายนอกนะฮะโดยสร้างขึ้นเพื่อให้ทนต่อการใช้งาน อย่างที่ผมบอกไปนะฮะกระจกหน้าจอเนี่ยจะเป็นของ Scott Sensation นะฮะที่มีความแข็งแรงสูง และการกระแทกหน้าผมที่ออกแบบมาอย่างแม่นยำเพื่อการป้องกันที่เหนือกว่าของส่วนประกอบภายในและภายนอกนะครับ ตัวเครื่องนะผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน14 นะครับครอบทับด้วย FunTouch OS เวอร์ชัน14 โดยทาง vivo รับประกันว่า vivo V30e นะครับผมจะรองรับการอัปเดต Android นะครับผมอีก 3 รุ่น และรองรับ patch ความปลอดภัยนะครับผมเป็นเวลา 4 ปี จากชิปเซ็ตนะครับผมเลือกใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon 6 Gen 1 บนสถาปัตยกรรมระดับ 4 นาโนเมตร CPU Octa Core นะฮะความเร็วจะอยู่ที่ 2.2 GHz GPU เนี่ยจะเป็นของ Adreno 710 นอกจากนี้นะฮะตัวเครื่องเนี่ยยังมีแอป Retainer นะฮะมาดูต่อกันที่หน่วยความจำกันบ้างนะฮะตัวเครื่องสามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้นะครับจะต้องแชร์นะครับผมว่าจะใส่ซิม 2 หรือว่าจะใส่ micro SD card สำหรับหน่วยความจำภายในนะฮะมีให้เลือก 2 ขนาดด้วยกันนะฮะโดยรุ่นแรกนะผมจะเป็น RAM 8 ROM 128 รุ่นต่อมานะผมจะเป็น RAM 8 ROM 256 นะฮะ ตัวเครื่องนะผมสามารถเพิ่ม RAM ได้ด้วย Extended RAM นะครับซึ่งสามารถเพิ่มได้อีก8 GB รวมเป็น 16 GB นอกจากนี้นะฮะยังมาพร้อมกับนวัตกรรม Smooth Envision นะฮะมอบพื้นที่เพิ่มเติมสูงสุด 600 เมกะไบต์เพื่อประสบการณ์ทำงานที่ราบรื่นในการใช้งานตัวเครื่องนะฮะมาดูต่อกันที่กล้องนะครับสำหรับกล้องหลังของ vivo V30e นะฮะจะติดตั้งกล้องหลังคู่แบบ Dual Camera โดยพร้อมกับโมดูลกล้องวงกลมนะครับแบบ Gem Cut สำหรับกล้องหลักนะผมจะใช้เซ็นเซอร์ของ Sony นะฮะความละเอียดจะอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 1.8 นะครับรองรับระบบ PDAF แล้วก็มี OIS กันสั่น ส่วนเลนส์ต่อมานะผมจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะฮะความละเอียดจะอยู่ที่ 8 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 2.2 มุมมองของเลนส์นะผมจะอยู่ที่ 120 องศา มาดูกล้องนะครับผมมี Ring LED Flash มาให้นะครับกล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 4K 30 frame rate และ 1080p 30 frame rate นะฮะส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 2.5 นะครับผมมีระบบ auto focus กล้องหน้าเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 4K 30 frame rate และ 1080p 30 frame rate นะครับลำโพงนะครับผมเป็นลำโพงเดี่ยวนะฮะซึ่งต้องบอกท่านผู้ชมนะครับผมว่าน่าเสียดายนะเพราะว่าตอนนี้นะฮะ vivo รุ่นใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นระดับล่างหรือว่ารุ่นระดับกลางเนี่ยให้ลำโพงคู่มาแล้วนะฮะแต่ vivo V30e เนี่ยยังให้เป็นลำโพงเดี่ยวนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะว่าในตระกูล V30 เนี่ยยังคงเป็นลำโพงเดี่ยวหมดนะครับตัวเครื่องเนี่ยไม่มีช่องเสียบแจ็ค 3.5 มาให้นะฮะ สำหรับ Wi-Fi นะผมจะรองรับ Wi-Fi สูงสุดอยู่ที่ Wi-Fi 5 นะฮะ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน5.1 พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะผมจะอยู่ที่ใต้หน้าจอ แบตเตอรี่เนี่ยผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะฮะรองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 44 วัตต์โดย vivo เคลมว่านะผมรับประกันสุขภาพแบตเตอรี่นะผมยาวนานถึง 4 ปีนะครับ สำหรับสีที่เปิดตัวในประเทศอินเดียนะครับผมมี 2 สีด้วยกันนะครับได้แก่ Velvet Red แล้วก็ Silk Blue นะครับ สำหรับราคาที่เปิดตัวในประเทศอินเดียนะครับผมเมื่อตีเป็นเงินไทยนะครับก็มีดังนี้นะฮะ รุ่น RAM 8 ROM 128 นะครับราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 12,390 บาท และรุ่น RAM 8 ROM 256 นะฮะราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 13,290 บาทนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ vivo V30e นะฮะมือถือในตระกูล V30 Series นะผมที่เปิดตัวล่าสุดในประเทศอินเดีย ส่วนมือถือรุ่นนี้จะเข้าไทยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามข่าวสารกัน แต่ในตระกูล V Series ทุกตัวนะครับผมก็จะมีตระกูล E เนี่ยเข้ามาเสริมทับด้วยทุกปีนะครับซึ่งคาดว่ารุ่นนี้ก็น่าจะเข้ามาขายเช่นเดียวกันนะฮะสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย